สวัสดีครับ วันนี้ก็ เป็นเวลานะครับ สี่โมงห้าโมงนะครับ สี่โมงครึ่ง ห้าโมงแล้วนะครับ ก็ จะมาทำหน้าที่ครับ เกต ตอนนี้ไปจะไปตักขี่ก่อนครับนี่ใช้รถนุ่นคันนุ่นนะครับคันสุดท้าย ตักขี่ อันนี้รถยกครับ ยกกระเช้า ยกกระเช้าขนาดใหญ่ สวยมาก นี่ครับคันนี้ครับ ผมจะไปตัก ขี้ งัว ตักขี้งัวแล้วถึงเวลาผมแล้ว ครับไม่ยากเลยเด้อครับนี่ ครับง่าย นี่ครับ ไม่มีอะไรมากมายเลย ขั้นแรกครับ กดรหัสก่อนเลยครับ รถรุ่นนี้ อ้าวชิบหายแล้วไม่ติด กดรหัสผิดหรือเปล่าวะ เอาไหม ฮะ แบตไม่มีไงวะ แอร์นะครับ นี่ครับ นี่ก็ไม่มีอะไรมากครับนี่ก็ ไปหน้าถอยหลัง เกียร์ว่างนะครับเพิ่ม speed ลด speed นะครับ นี่ครับ สบาย กันโยกครับ ขึ้นดึงขึ้นนะครับดึงขึ้น ดึงลงนะครับ แล้วก็ ความความมุงกี นี่ครับตัวนี้ครับความมุงกี ซ้ายขวานะครับ แค่นี้ครับไม่มีอะไรปุ่มอะไรมากนี่ก็ ปุ่ม อันนี้ปุ่มล็อกนะครับล็อกไอ้ พวนตัวตัวตักนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปุ่ม ปุ่มกันกระแทกนะครับเวลามันก็ เองกดพัวกดที่ตักแรงๆมันจะ ช่วย save ในการกระโดดนะครับเวลารถวิ่งมันจะ ไม่กระโดดนะครับ มันจะนิ่มๆนิ่มๆเด้งตามเด้งตามรถนะครับ มันคล้ายๆโชคอะ ไฮดรอลิกให้ได้ไฮดรอลิกมันเด้งนะครับ มีอะไรมากครับ ครับผม ดึงขึ้นนะครับนี่ นี่ครับ ดึงขึ้น นะครับกดลงนะครับกดลงนะ ขึ้นกดลง นี่ครับห่วงไง ไง วอมลง ไงขึ้น ลงแค่นี้แหละครับ ง่าย ซอยมันเดียวกับเป็นใครครับมันเป็นซอยมันเดียวกับเป็นนะครับแต่แต่ครับรถใหญ่นะครับอยู่นี้เป็นรถใหญ่ แต่ก็มีรถหน่อยนะครับ ฟาร์มนี่ อ่ะวันนี้ก็ถึงเวลาแล้วครับผมจะไปตัก ขี้งัวแล้วนะครับผม เอาก็ฝากกดติดตามช่องบักสันบ้านนาด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมวันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับผมกับการได้ขับรถทุกวันนะครับกับรถใหญ่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ